หัวร้อนๆเถอะพอดี
หนีบ่ได้คิดว่าสิหนีได้อยู่บอกมื้อนี้
บ่ได้แท้เลยเนาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานหทัยราษฎร์ซูเปอร์เอ็กซ์โปสามแยกหทัยมิตรเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร
ไม่ยังล่ะ โอ้
นี่จะบอกว่า ในรอบ1 เดือนนะ
ครับผม
เดือนหนึ่งมี ได้ขึ้นเวทีคู่กันครั้งหนึ่ง
หนึ่งครั้ง
แต่มารอบนี้ทำไมแบบมันเหลือน้อยมากเลย
ว้าย
อย่าไปรอเล่นกับมันเนี่ยจกนั่นจกนี่แล้วมันงับเอามืออีหลีเนี่ย
เดี๋ยว เงินก็ให้ไปซื้อเงินก็เต็มที่อยู่นะกับคอสตูมแต่ทำไมผ้ามันเหลือน้อย
ทำไม เออ
อ๋อ โอ้ย
ก็ว่าอยู่ เออ
น้อยขึ้นไปเรื่อย
เวลาของแอนอรดีอยู่กับแฟนคลับมากกว่าอยู่กับบอยสิริชัยอีก มู่เจ้าเบิ้งเมียให้ข่อยในเด้อ เป็นหูเป็นตาให้แน่ คือใจหน่อยเดี๋ยวถามเลยหน่อย
ๆโอ้ย จะเป็นบายดูเนาะ
เขาเลยสิเอาไปเบ้าอีกก็เลยสิบ่จบอีก
เออ
จริงๆชุดทุกชุดผัวก็อนุมัติอยู่แล้ว